สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็เอาบอนสีมาแบ่งปัน มีหัวบอนสีด้วยนะครับใครท่านไหนที่อยากได้ เป็นแบบหัวนะครับก็เอาไปนะครับเนาะเอาไป ปลูกกันได้นะครับแบบหัวสวยๆทั้งนั้นเลยเอาไปผ่าทำจำนวนก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะแบ่งหัวเดี๋ยวเรามาแบ่งปันบอนสีกระถางนี้ก่อนนะครับนี่ครับ เป็นบอนสีซุนกวนนะครับฟอร์มกอนะครับดู มีในนี้ไม่ต่ำกว่า 7-8 ต้นน่ะ <laughs> นี่ครับซุนกวน มีหัวนะครับหัวใหญ่ กัดสีมาแล้วนะครับดูครับ นี่ครับ เป็นสีเขียวๆนี่ ด่างเขียวนะครับฟอร์มกอใครที่ชอบบอนสีฟอร์มกอ เอาไปเลยนะครับนี่ ดูครับผม ดูลูกเขาออกเต็มเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 7-8 ต้นน่ะต้นแม่ หน่อใหญ่ๆมี2หน่อ3 4 5 6 7 8 9น่าจะ10หน่อนู่นเลยครับนี่ ฟอร์มกอสวยๆเลย ซุนกวนกระถางนี้นะครับ ขอที่700บาทนะครับลืมบอกค่าส่ง <laughs> ค่าส่งคือ50 บาทนะครับเนาะเหมา50 บาทส่งไปรษณีย์ไทย แล้วก็ เก็บเงินปลายทางนะครับส่งแฟลชเอ็กเพรสนะครับแฟลชเอ็กเพรสเหมา80 บาทนะครับสำหรับเก็บเงินปลายทางเนาะ ซุนกวนอันนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วนะครับดูครับลูกหลานเต็มเลยนะครับเอาไปแยกได้นะครับนี่ สวยงามครับดู ด่างเขียวมาแล้วนะครับเริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะครับซุนกวนกระถางนี้ ขอที่700บาทนะครับ700บาทไม่แพงเลยขนาดฮกหลงผมเห็นเขาขายแล้ว <laughs> ฮกหลงฟอร์มกอนะครับขาย590 690นะครับ อันนี้ซุนกวนนะครับบอนเก่า ตับสามก๊กนะครับเนาะชื่อจีนนะครับนี่ ซุนกวนเล่าปีอะไรแบบนี้คล้ายๆกันนะครับนี่ครับ ด่างสวย กระถางนี้ขอ700บาทครับ700บาทฟอร์มกอ อันนี้กอธรรมชาตินะครับไม่ได้เอาปลูกรวมกันนะ มีหัวแล้วก็ลูกเขาแตกหน่อออกมาเต็มเลยนะครับนี่ใครชอบบอนสีฟอร์มกอนะครับกอใหญ่ๆ เอาไปได้นะครับบอนสีซุนกวนนะครับ กระถางนี้นะครับ8นิ้ว700บาท ต่อไปเป็นนารีบูรพานะครับนี่นารีบูรพาต้นโตๆครับทุกท่าน มีหัวแล้วด้วยนี่ครับ ต้นโตๆกัดสีสวยๆเลย กระถางนี้เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับอยู่ในกระถาง5นิ้วนะครับแต่ต้นโตมากทุกท่านดูเถอะ นี่ครับต้นโตมาก นี่ดู เง่าเขาใหญ่มากนะครับ <laughs> น่าจะมีหัวนะครับเป็นบอนมีหัวนะครับนี่ นารีบุรพานะครับด่างสวยกัดสีสวยเลย กระถางนี้ขอที่200บาทนะครับ กระถางนี้200บาทส่งทั้งกระถางนะ2อันนี้ส่งทั้งกระถางนะครับ นี่ซุนกวนฟอร์มกอไปเลยแล้วก็ นารีบุรพาฟอร์มกอไปเลยนะครับ ฟอร์มกออะ <laughs> ต้นโตๆสิแม่ <laughs> นี่ครับเนาะกัดสีสวยๆเลยนารีบุรพาดูครับ นี่200บาทนะครับกระถางนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลย อ่ะต่อไปครับผมเรามาแบ่งปัน หัวบอนสีนะครับเป็นหัวนะครับเนาะส่งแบบห่อตุ้มนะครับ ใครจะเอาไปผ่าหรือไปทำอะไรก็ได้นะครับนี่ หัวนะครับต้นใหญ่ๆดูหัวใหญ่ๆนะครับมีเขี้ยวมีอะไรเต็มไปหมดนะครับอ่ะ หัวแรกนะครับ นางวิชุดาครับดูกัดสีสวยละ นางวิชุดานะครับ หัวนี้นะครับใครสนใจก็หัวนี้อยู่ที่ หัวใหญ่เนาะ200บาทนะครับหัวนางวิชุดานะครับบอนเก่าเตี้ยดูสิ ไม่สูงเลยเห็นไหมเตี้ยนะครับ นี่ครับส่งแบบห่อตุ้มนะครับหัวนี้200บาทนะครับนางวิชุดาเนาะใครสนใจหัวไหนก็ลองจดชื่อไว้นะครับจดชื่อแล้วก็ส่งมาให้ผมอันนี้ดอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ยงี้ออกมานี่น่าจะดอก <laughs> หรือว่าใบไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับนี่ นางวิชุดาบอนเก่ากัดสีสวยนะครับ นี่ครับเอาไปปลูกนะครับเนาะตัดใบทิ้งแล้วก็ปลูกนี่ เดี๋ยวก็งอกออกมาสวยเลยนะครับได้ลูกได้หลานด้วยดูเขี้ยว เยอะๆเลยนะครับนี่ครับ200บาทครับนางวิชุดา นี่สนใจก็ จดชื่อไว้แล้วก็ทักผมมานะครับ หัวต่อไปครับผมนี่ หัวโตๆเลย <laughs> เท่าไข่ไก่เลยนะเนี่ยหัวอันเนี้ย อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับนี่ จะสีจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ สีหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ ลูกไม้ใบกลมนะครับหัวนี้อยู่ที่200บาทนะครับหัวนี้นะครับดูครับหัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ นี่ อุ้มให้ดูเลยนี่ประมาณนี้นะครับหัวประมาณนี้หัวใหญ่ ส่งนะครับส่งแบบห่อตุ้มนะครับบอนหัวนะครับ เอาไปผ่าหรือว่าจะไปยกยอดละครับหรือว่าไปปลูกเลยก็ได้นะครับรอหน่อนิดเดียวก็หน่อออกแล้วนะครับดูเขี้ยว ดูครับเขี้ยวเยอะนะครับนี่ครับหัวใหญ่นะครับ200บาทนะครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเป็นใบกลมนะครับ คล้ายๆมนต์สวรรค์แต่ไม่ใช่มนต์สวรรค์นะเป็นลูกไม้นะครับ นี่ครับใบกลมออกแดงๆเขียวๆนะครับ นี่ หัวนี้200บาทนะครับ ต่อไปครับผม หัวเล็กนี้นะครับนพเก้านะครับ นี่ครับ หัวก็พอดีนะครับ นี่ครับนพเก้า หัวนี้ขอขายที่ 80 บาทนะครับ ดูเขี้ยวเขา โผล่มาเต็มเลยนะครับ หัวนพเก้านะครับนี่ นพเก้า80 บาทครับนพเก้าหัวนี้นะครับ นี่ มีเขี้ยวนะครับเนาะเอาไปแบบทรงแบบห่อตุ้มนะครับงานหัว มี FC เรียกร้องมานะครับอยากได้งานหัวเอาไปเลยนะครับ หัวนี้80 บาท ต่อไปเป็น นี่ครับผมอันนี้ดูหัวใหญ่ แล้วก็มีนี่3ต้นอยู่ในนี้นะครับนี่ ดู <laughs> ชมพูสวยเลยนะครับเนาะ นี่ครับ มี3ต้นดู โอ้หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ มี3ต้นเอาไปแยกได้เลยนะครับเนี่ย ดูหัวเขาใหญ่ๆเลยนะครับนี่ หัวนี้ โอ้สวยครับเดี๋ยว นี่ครับผมใบก็จะเป็นจริงๆมันเป็นบอนกาบแต่มันหลุดกาบนะครับ นี่ครับใบสีชมพูแบบนี้นะครับเนาะ หัวนี้อยู่ที่250 บาทนะครับ นี่ครับ บอนแปลกไม่รู้จักชื่ออ่ะดูสิ สีชมพูสวยมาก ไม่รู้จักชื่อเป็นบอนกาบด้วยนะครับนี่ เป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ นี่มี3ต้นเห็นไหมท่านเอาไปแยกได้เลยตัดใบทิ้งปลูกออกเลยนะครับได้หัวไปด้วย หัวนี้อยู่ที่250 บาทนะครับหัวนี้ครับ นี่ครับงานหัวเนาะ นี่สวยๆเลยดูสิ สวยมากสีชมพูสวยมาก งานหัว250นะครับ อะไรไม่รู้อะสีชมพูอะมี3ต้นอะ <laughs> ต่อไปครับอันนี้ครับผม นพเก้าครับหัวนี้นพเก้าเนาะแต่อันนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับ นพเก้า ด่างนะครับนี่ด่างขาวนะครับนี่นพเก้านะครับ งานหัวนพเก้าหัวนี้100 บาทนะครับนี่ด่างครับด่างสวยดู นี่ครับด่างนะครับ นี่ด่างขาวด้วย นพเก้าด่างขาวนะครับ นี่ครับจะด่างขาวแบบนี้นะครับหน้าขาวหัวนี้100 บาทนะครับดู มีเขี้ยวมีอะไรด้วยนะครับนี่ มีเขี้ยวมีหน่อด้วยนพเก้าหัวนพเก้า หัวนพเก้ามี2หัวนะครับหัว80แล้วก็หัวละ100นี่งานหัวงานหัว ต่อไปครับผม นี่ชมพูทวีป หัวนี้ชมพูทวีปครับทุกท่าน ชมพูทวีปหัวนี้ดูเขี้ยวครับโอ้โหเต็มเลย แต่ชมพูทวีปอันนี้ไม่ป้ายนะแต่กัดสีมาแล้ว อันนี้เอาไป50 บาทนะครับชมพูทวีปหัวนี้นะครับ นี่ เขี้ยวหนอ นี่นี่นี่เขี้ยวโอ้โหดูเขี้ยว โหเต็มเลยนะครับ50 บาทพอครับชมพูทวีปหัวนี้นะครับนี่ ชมพูทวีปกัดสีมาแล้วนะครับสีชมพู หัวนี้50 บาทนะครับ โอ้เยอะนะวันนี้งานหัวเยอะนะ งานหัวเยอะมาก ต่อไปหัวนี้ครับผมนี่ หัวใหญ่เลยนะครับนี่ไปผ่าได้เลยนะครับมีเขี้ยวมีหน่ออะไรเต็มไปเลยนะครับ นี่ครับนารีบุรพาครับ นี่ หัวนี้อยู่ที่180 บาทนะครับนี่ นารีบุรพากัดสีสวยเลยดูหัวใหญ่ด้วย เอาไปผ่าทำจำนวนได้แล้วนะครับนี่ครับ หัวนี้นะครับ180 บาทนารีบุรพานะครับดู บอนที่มีหัวนี่เอาไปปลูกง่ายนะครับปลูกนอกตู้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องตัดใบก็ได้นะเนี่ยแต่ถ้าส่งไปใบมันเหี่ยวนี่ตัดใบทิ้งเลยนะครับพี่ๆทุกท่านครับตัดใบทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่เลยครับ นี่ครับสวยครับนารีบุรพานี่ สวยมากกัดสีสวยมากนะครับ180 บาทนะครับหัวนี้180ต่อไปครับผม งานหัวอันนี้เป็นศิลาเพชรนะครับเนี่ย นี่หัวศิลาเพชรนะครับนี่ หัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่นะครับมีเขี้ยวนี่มีเขี้ยว มีเขี้ยวนะครับศิลาเพชรนะครับ หัวนี้เอาไปที่100 บาทนะครับศิลาเพชร ศิลาเพชร100 บาทนะครับหัวนี้ครับผม เอาไปปลูกได้เลยส่งแบบห่อตุ้มนะทุกท่านห่อตุ้มไปให้นะครับ นี่ ศิลาเพชรหัวนี้สนใจก็ทักมาได้รับไปหลายๆหัวครับท่านไหนที่ชอบขยายพันธุ์ทำจำนวนน่ะสบายเลยนะครับ ต่อไปครับผม อันนี้ก็นพเก้าเหมือนกันนะครับแต่ด่างเหลือง นพเก้าด่างเหลือง นี่ครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้เอาไป80 บาทแล้วกันครับนี่หัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่เอาไปปลูกสวยๆได้นะครับไปทำฟอร์มใหม่ได้ นี่ครับด่างเหลืองนะครับนพเก้าด่างเหลือง80 บาทครับหัวนี้ไม้หัวนะครับนี่80 บาทนพเก้า นี่ครับด่างเหลือง ดูวิดีโอให้จบนะครับทุกท่าน <laughs> จะได้รู้นะครับได้รู้รายละเอียด detail นะครับบางท่านนี่ยังไม่ทันได้ดูเลยทักมาละกลัวไม่ทันเหลืออะไรบ้าง <laughs> ขอดูหน่อยโอ้โห <laughs> ลงไปในคลิปแล้วนะครับเนาะ <laughs> บางครั้งผมก็ลืมจำไม่ได้นะครับนี่ครับ80 บาทครับนพเก้า นพเก้ามี3หัว โอ้ยถือกล้องนานๆเมื่อยเหมือนกัน ต่อไปครับพรหมพิมานครับทุกท่านมี2หัว ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ พรหมพิมานป้ายสวยครับดูครับดูหัวใหญ่มาก <laughs> ดูสิ ดูเขี้ยวเต็มเลยครับผม พรหมพิมานครับ หัวละ300นะครับพรหมพิมานหัวละ300บาทนะครับดูครับผมเอาไปทำจำนวนได้อีกเยอะเลยนะครับเนี่ย เขี้ยวเต็มเลยนะครับถ้าไม่มีใครรับดีผมจะจับผ่าแล้วนะครับหัวพรหมพิมานมีอยู่2หัว มีอยู่2หัวหัวละ300นะครับดูครับ ใหญ่มากนะครับดูเอาไปผ่าได้แบบ เป็น 40-50 ต้นนู่นนะเนี่ย300อ่ะคุ้มนะครับดูหัวใหญ่นะครับเนี่ย หัวใหญ่มาก อันนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย นี่ครับป้ายสวยด้วยพรหมพิมาน หัวของพรหมพิมานหัวละ300นะครับมีอยู่2หัวนะครับนี่พลาดแล้วพลาดเลยนะครับพรหมพิมาน เอาไปผ่านี่ได้ 40-50 ต้นเลยนะครับเนี่ย300นะครับนี่ป้ายสวยด้วยพรหมพิมานหัวพรหมพิมานนะเนี่ย ปกติเขาไม่ขายหัวกันนะพรหมพิมาน <laughs> มีผมนี่แหละนี่หน่อนิงิมาแล้วนะครับ นี่ครับหน่อนิงิมาแล้วนะครับนี่ เขี้ยวเต็มเลยนะครับดูครับผม เขี้ยวเต็มเลยนะครับพรหมพิมานหัวละ300คุ้มนะครับเนี่ยดูครับผมเขี้ยวเต็มเลย โอ้โหเขี้ยวเต็มเลยครับหัวละ300พรหมพิมาน นี่ครับป้ายสวยด้วยนี่ให้ดูใบ นี่แม่เขา นี่เอาไปผ่าทำจำนวนได้นะครับพรหมพิมานป้ายสวย หัวละ300บาทนะครับมี2หัวนะครับหมดแล้วหมดเลย ต่อไป อันนี้ เงินแสนครับ นี่ หัวใหญ่มีลูกด้วยนี่ มีลูกอยู่1 2 3นะครับ มีลูกอยู่3นี่ครับเงินแสนนี่ใบเขาเป็นแบบนี้นะครับนี่เงินแสน มีลูกอยู่3หน่อเงินแสนหัวนี้อยู่ที่200บาทครับผม มี3หน่อนี่1หน่อ2หน่อเห็นไหม แล้วก็3หน่อนะครับ3หน่อ มี3หน่ออยู่ในนี้นะครับโอ้ใบนี้หลุด ใบนี้หลุดทิ้งนะครับนี่ หัวใหญ่หัวใหญ่ดู รากมันบังเนาะ นี่ครับหัวใหญ่นะครับเงินแสนนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ใบเป็นแบบนี้นะครับ200บาทครับสำหรับหัวเงินแสนนะครับนี่200บาทงานหัวนะครับลองมาขายงานหัวดู <laughs> เผื่อทุกท่านจะสนใจนะครับเอาไปปลูกง่ายๆเลยนะครับงานหัว โอ้นี่ครับใบเป็นแบบนี้เดี๋ยวทิ้งใบก่อน นี่ครับ มีอยู่3หน่อในนี้นะครับแล้วก็เอาไปผ่าทำจำนวนได้เลยนะครับ200บาทครับเงินแสนนะครับ อ่ะ นี่งานหัวเยอะๆเลย รื้อมาให้นะครับเนาะ ต่อไปอันนี้ครับผม นี่ เป็นหัว ธาตุบางแก้วนะครับ นี่ธาตุบางแก้ว มีลูกด้วยเห็นไหม โอ้หน้าเข้มๆเลยครับธาตุบางแก้วนี่ หน้าเข้มๆเลยดูลูกเขาหน้าสวยมาก นี่ครับเป็นแบบนี้ หัวใหญ่ครับผมดู เบลเลอเฮอเลย <laughs> เขี้ยวหน่อเต็มเลยนะครับเนี่ย นี่ธาตุบางแก้วหัวนี้ นี่ครับธาตุบางแก้วโอ้โหไม้แลเนาะ ขายเท่าไหร่ดี ธาตุบางแก้วหัวนี้250นะครับธาตุบางแก้วงานหัวเนาะ250แล้วกันนะครับนี่ครับ เอาไปทำจำนวนได้อะมีหน่อให้แล้ว1หน่อนะครับนี่มีลูกให้แล้ว1หน่อ นี่ครับ นี่หน้าสวยๆเลย นี่สวยๆเลยนะครับธาตุบางแก้วหน้าเข้มนะเนี่ยหน้าเข้มดูสิ250แล้วกันหัวนี้หัวใหญ่นะครับเขี้ยวเต็มเลย เขี้ยวเพียบนะครับนี่ ตอนนี้รากมันบังอยู่นะครับนี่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 เห็นไหม อันเนี้ยคุ้มอันนี้คุ้ม หัวนี้250แล้วกันนะครับนี่เห็นไหมเขี้ยวแง่งออกมาแล้วนี่ก็เขี้ยวนะครับ โอ้เอาไปทำจำนวนได้สบายเลยนะครับธาตุบางแก้วเนาะ นี่ วางก่อน ต่อไปครับผม ต่อไปเป็นบันดาลทรัพย์ครับ บันดาลทรัพย์มีอยู่3หัว มีหน่อแล้วด้วยนี่แต่หัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ ไอ ใบเขาสวยครับดูครับ บันดาลทรัพย์ นี่ครับ ดำๆนะครับเนาะกระดูกดำ ออกดำๆเทาๆนะครับมึนๆทมินทมินนะครับนี่ บันดาลทรัพย์ใบเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โหดูหัวนี้มีหน่อด้วย นี่มีเขี้ยวมีอะไรด้วยนะครับหัวนี้ครับบันดาลทรัพย์ขอขาย หัวละ100 บาทนะครับบันดาลทรัพย์หัวละ100 บาทดูเขี้ยวเต็มเลย โอ้โหเอาไปผ่าไอไม่ต้องผ่าก็ได้นะเนี่ย เอาไปปลูกนี่รอหน่อนะครับดูครับ โอ้โหเขี้ยวเต็มเลยบันดาลทรัพย์ หัวละ100 บาทมี3หัวนะครับ นี่ครับบันดาลทรัพย์ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่หัวที่1นะครับ บันดาลทรัพย์ต่อไปบันดาลทรัพย์นี่ แบบนี้เลยนะครับบันดาลทรัพย์ ดูโอ้อันนี้ มีหน่อเห็นไหม เดี๋ยวใบนี้มันหลุดเนาะ โอ้ยถือกล้องนี่ลำบาก <laughs> ถือกล้องไปด้วยนี่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยถือกล้องนานๆนี่ครับ นี่เห็นไหมหน่อนะครับเนาะ บันดาลทรัพย์นี่ หัวละ100 บาทนะครับดูเขี้ยวเพียบเลยนี่ หลุดจุดจีดออกมานี่เพียบเลยนะครับ นี่ครับเขี้ยวทั้งนั้น 100 บาทบันดาลทรัพย์นี่นะครับ เดี๋ยวจัดแจงก่อนนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับบันดาลทรัพย์ดำๆเขียวๆนะครับไม้โชว์กระดูกเนาะ งานหัวหัวละ100 บาทนะครับ อันนี้บันดาลทรัพย์ต้นสุดท้ายนะครับดู สวยๆนี่อันนี้ดูลูกครับมีลูกนี่ ออกมาแล้ว1ต้นนะครับนี่แล้วดูเขี้ยวเต็มเลย นี่ครับบันดาลทรัพย์นะครับ บันดาลทรัพย์ หัวละ100 บาท ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเนาะมีประมาณนี้นะครับงานหัวนี่อาจจะแพงหน่อยเพราะว่าเราเอาไปต่อยอดหรือว่าทำจำนวนได้นะครับนี่ครับ งานหัวนะครับดู สนใจอันไหนก็จดชื่อแล้วทักมาได้นะครับผมก็ลืมไปแล้วนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องไปจดชื่อทีหลัง นี่ครับผมงานหัวนะครับท่านที่ ขอมานะครับงานหัวจัดให้แล้วนะครับ เอาละครับสนใจหัวไหนนะครับบอนสีกระถางไหนนะครับ ทักแชททักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้ได้เลย วันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปยาวมาก <laughs> อันนี้เป็นศิลาเพชรเดี๋ยวเอาไว้ผ่าทีหลัง วันนี้คลิปยาวมากนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับทักมาโทรมาได้นะครับสวัสดีครับ